สวัสดีค่ะ ทำไปเรื่อยกับสิงโตจอมป่วนมาแล้วจ้า วันนี้แม่จะพาไปดูนะคะว่าในวันนี้สิงโตจะป่วนอะไร
นั่งตั้งนาน
ไปดูกันได้เลยค่ะ
พี่เขามาส่งของ เออ ถอนหายใจใส่อีก
กานดาเคยทน เคยให้อภัย
ไหน
ที่เหลือแล้ว
โอ้ย
จะ
ดูดูดูนานนาน
ไม่แน่ มองพ่อด้วยสายตาเต็มไปด้วยความผิดหวัง
นาน นานนาน เออ
แล้วพูดเสียงสั่นพ่อสายไปแล้วครับมงคลทรุดลงนั่งกับพื้น
เออ โอ้ ย โอ้ยโอ
รถเร่ที่เคย้ขับ
ยจังโลดออกมาสิงโตก็อยู่บนตัวแม่แล้ว
ที่เคยคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ กานดาหันหลังให้เด็ดขาด
เฮ้
อุ้มกระสอบเสื้อผ้าเดินจูงมือลูกออกจากบ้านหลังนั้นไปตามทางลูกรัง
อามันเคี้ยวสิงโตแล้ว เจ็บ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 เธออย่าจิกมือขาฉันค่ะอยากที่ไหนลูกเอามาเร็วเร็วเร็วมา
เส้นทางเต็มไปด้วยฝุ่น แต่ทุกก้าว
มาพี่ขอมาให้แม่ขอลูก พี่ขอมาให้แม่นะขอขอไม่ได้ไปเก็บขยะค่ะ แม่คะลุงจะเอาไปเก็บขยะช่วยครับไม่เอาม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 าไปนู่นละไปนู่นละทาง ทาง ขาด อืมอืม เอามาพี่เขาเอามาให้แม่ เอามา โอ้ยโอ้ย จะไปเก็บขยะที่ไหนอ่ะ วันวันจะไปเก็บขยะที่ไหนวันวัน แม่เอาเขาเรียนจะไปเก็บขยะใช่ไหมโอ้ยบอกวันเอามาเร็วๆมาเออ แย่งไม่ได้นะเดี๋ยวขาดแย่งไม่ได้นะเดี๋ยวขาดเออเป็นเด็กเก็บขยะอ่ะ ดูสายตาอ่ะ มันจะขาด ไปเก็บขยะไปเก็บขยะนะ นั่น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  ไปแล้วไปแล้วเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว เข้าไปแล้วโอ้ โตอยู่ไหนวะ โตอยู่ไหนวะ ดู มา มา ของแม่เร็ว เร็ว มา แย่งไม่ได้ต้องปล่อยเองแย่งไม่ได้ค่ะถ้าแย่งขาดค่ะ อ่าขอ ขอค่ะลูกไป กินนมไหม กินนมปะแม่เอานมให้ดีกว่าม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 า โอ้ คนเก่งขอแม่ขอนะ แม่ขอเดี๋ยวมันขาดพี่เขาเอามาให้ใส่ขวด ดู ดู อ่ะแล้วพ่อจะคาบอยู่ตรงนั้นเหรอ อ่ะ ดู ไม่ให้ไป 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 ดู ทำตัวเป็นไส้กรอกต่อ ดูดูดูลูกชายเราดูลูกชายอย่าโอ้มันจะขาดไปกินขนมอ่ะ นี่แม่มีสเต็กให้เนี่ยสเต็กสเต็กสเต็กครับ เอาสเต็กดีกว่า เอาสเต็กเอาสเต็กแม่ครับสเต็กปลอมครับเป็นตัวกินไม่ได้ครับโอ้ยพี่โตจ๋า มามากอมือหน่อยกอมือหน่อย กอมือหน่อย กอมือหน่อย กอมือหน่อยค่ะมา มา เดี๋ยวมันขาดเดี๋ยวไปใส่ขวดเลยเดี๋ยวใส่ขวดให้พี่เขาเลยเดี๋ยว พี่เขาจะได้ไปขายเลยเดี๋ยวเร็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 ว จ้ะนะ เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยว พอแล้วไปเร็วๆจะไปเป็นเด็กเก็บขยะแล้ววันนี้โอ้กีตา ยังกีตายังเยอะอยู่ไปอาบน้ำแปรงฟันก่อนแล้วค่อยไปเด็กเก็บขยะไปลูกไป เออ ไม่ได้หรอกครับคุณแม่ครับเดี๋ยวมันไม่เข้าธีมครับเข้าธีมอะไรธีมเด็กเก็บขยะไงครับสิงโตมีถุงดำโอ้โห ดูมันจะไปเก็บเยอะเลย ขอได้ไหมคะลูกค่ะมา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 เดี๋ยวมันขาดเดี๋ยวไม่ได้ไปใส่ขยะไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่กดตัวจะเก็บไว้ขายเองครับสิงโตไปเก็บเองได้ไหมครับคุณแม่ครับ อยากไปหาเงินเหรอฮะ มาในตู้ จะเก็บขยะกระป๋อง แม่ครับสิงโตไปหาเองนะครับเดี๋ยวว่าโตไปหางานการทำได้เหรอแม่ครับโอ้ยแกแล้วถุงขยะซื่อๆเอามา ไม่ได้มันหมดแล้วเนี่ยบ้านเรามันหมดแล้วนี่ลูก เดี๋ยวไม่ใส่ถุงขยะเลยแล้ว เอ้า เนี่ยปล่อยไม่ได้นะดูนะดูนะ นั่น ไม่เอามันจะขาดโอ้ยอย่างถุงขยะก็หมาเจ้าของ พี่น้องเอ้ย มันบ่ยอมเด้นี่ ปล่อยเร็วๆมันบ่ยอมเลยแหม บ่ยอมเลยแหมโอ้ยพี่โต โต เนี่ยครับจะให้หนุ่มมาแลกจริงๆก็ไม่ยอมครับแม่ครับโอ้ยบอกวัดเอามา เดี๋ยวดูหน้า หน้าแบบสู้สุดขีด หน้าแบบสู้สุดขีด เอามาลูกเอามาเอามา ดูมัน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  ไม่ยอมหรอกสิงโตไม่ยอมหรอกแม่ครับสิงโตไม่ยอมครับแม่ครับสิงโตไม่ยอมโอ้ยยาสิงโตมันจะขาด โตมันจะขาด ยัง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  มันจะขาด ไม่ต้อง ไม่ขอ ไม่มีให้ นี่ค่ะไม่แย่งของสิงโตทำไมอะพี่เขาให้สิงโตนะ เขาไม่ได้ให้สิงโตเขาให้แม่ เขาให้แม่มาใส่ขวดน้ำ ไม่ได้ให้สิงโต เออ เขาไม่ได้ให้สิงโตค่ะ ไม่ใช่ของเล่นด้วย ไม่ต้องไปแย่งหน้าที่พี่เขาด้วย หน้าที่ตัวเองก็คือเฝ้าบ้าน อย่าวุ่นวาย แม่ครับ ขอได้ไหมครับถุงดำนะครับ ไม่ได้ อยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องไป จะเอาไปเก็บ ไปกินขนมโน่นๆไปที่ตัวเอง ที่ตัวเองเดี๋ยวเปิด เปิดพัดลมให้ก่อนแล้วนึง เออ ไป ไปที่ตัวเอง ที่ตัวเองอยู่ไหน ที่ตัวเองอยู่ไหน ไปที่ตัวเองก่อน มา นั่งลง กลับมา โอเค กลับมา มา เอาไว้นี่
ดูมาถึงตรงนี้แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ
พอแล้วนะไม่ต้องช่วยแม่ทำงานบ้านแล้ว
ฝากคอมเมนต์ให้แม่ด้วยนะคะว่าอยากเห็น
เข้าใจไหม แล้วนะ เรียน
พี่โตในรูปแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปทุก
ทำคลิปด้วยนะคะ
ทุกสิ่งที่แม่ลงด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปลูก ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ